วันนี้ก็โอ้โห คือสนุกครับวันนี้ก็เป็น meet ครั้งสุดท้ายนะครับของ Until We Meet Again แล้วก็แบบแฟนๆนี่ให้การตอบรับดีมาก แล้วก็แบบ คือเป็นความสุขตลอดทั้งแบบ ทุกทุกทุกวินาทีที่แบบกำลังโชว์อยู่อะไรเงี้ยผมคือแบบเราส่งมอบให้กับแฟนๆไปหมดเลยครับ
ครับ ก็รู้สึก ดีใจแล้วก็แอบใจหายนิดนึงครับ เพราะว่าพวกเราก็แบบว่าอยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้วอะไรเงี้ยแล้วพอได้ยินว่าโชว์นี้มันเป็นแบบว่าโชว์สุดท้ายอะไรแล้ว ก็รู้สึกเอ่อใจหายแล้วก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับที่เต็มที่กับงานในวันนี้ครับผม
part สนุกก่อนเนาะอันนี้คือ ได้ดั่งใจที่ซ้อมกันมาไหมเอ่ยเต้น
อ่ะนี่เลยเนี่ยสายเต้น
สายเต้นสายโยก
อ่า เอาจริงๆ ทุกงานมันก็ต้องมีการผิดพลาดอยู่แล้วครับผมแต่คือแบบ ถ้ามันไปต่อได้มันก็สนุกอยู่แล้ว วันนี้บุญว่ามันมันสนุกมากๆเลยนะ แบบเราได้ทำแบบเต็มที่ที่สุดแล้วเพราะเรา เอาจริงๆเราก็ทำเต็มที่กับทุกงานอยู่แล้วใช่ครับผมรู้สึกสนุก สนุกมากๆใช่ครับตอนนี้ตอนนี้เบลอ
เช้ากัน
ตื่นเช้าและนอนน้อยใช่ครับผมสนุก
ก็ออกมาดีที่สุด
ใช่ใช่นี่
ออกมาดีที่สุดแล้วก็รู้สึกว่าเป็น
ว่า ดีมาก
the best version เพราะว่าเราทุกคนเราก็ตั้งใจเวลาซ้อมแล้วจริง ๆ เราก็รู้สึกว่าเราก็ส่งมอบความสุขให้กับทุกคนได้เต็มที่แล้วจริงๆหวังว่าทุกคนจะได้รับกันนะครับ
อันนี้คือเราเลือกเพลงกันเองด้วยหรือเปล่า
เออ
จะ
พี่พี่พี่เขาเลือก
ใช่ครับ
พี่พี่ๆเขาจะเลือกครับ
มีมีมีแล้วแล้วแต่บางคน
ใช่แล้วแต่บางคนบางคน
แล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละคนครับผม
อย่าง
จริงๆ
แก๊งผู้ชายเขาอาจจะเหมาะเห็นพี่แดนเซอร์อาจจะเห็นว่าเหมาะสมกับเต่างอยอะไร
อะไรอย่างนี้ แต่เรารู้สึกว่าเมดเล่ดูเข้ากับเราได้ทุกคน
ใช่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  เอาปลุกความ
ทุกคนดูชอบ
เป็นเป็นตัวตนของคนออกมาได้
เป็นสายแบบโจโจ
ชอบเต้นกันแล้วใช่ไหมเอ่ย
เออ
เออ
skill การเต้นดีกว่า ยกเว้นเอิร์ธตอนนี้คือ skill ใครแบบมาแรง
แซมมี่
โอ้ยค่ะ
แซมมี่ฮะ
แซมมี่
พี่แซม
โยนกันไปโยนกันมาแล้วฮะ
แวะฉายแววนะรอบนี้ว่าไม่ได้
น้องมิก
ไพอาไพอาก็มานะ
มิกมานานแล้วน้องมิกนี่ น้องมิกก็เก่งมากถ้าเต้นนะเต้น
พี่มิกครับ พี่พาย
โอ้พี่
ไม่เป็นไรพี่ถือให้พี่ถือให้พูดได้เลย
มิกไม่พูดไป
ครับ
เอาพูดสิ
เป็นยังไงรู้สึกไงเป็นยังไง
อ๋อ
เขายกให้เป็นเราเป็นดาวเด่น
เออ
ในการเต้น
เออ
ไม่คือเป็นคนชอบเต้นอยู่แล้วครับ จริงๆที่มาเต้นอันเนี้ยคือจุดประสงค์ของพวกเราก็คือต้องการทำให้เขามีความสุขเราไม่ได้ต้องการที่บอกว่าเราต้องเต้นเป๊ะเต้นเก่งเต้นแบบ เราแค่ต้องการให้เขาแบบรับรู้ถึงสิ่งที่เราอยากจะสื่อออกไปครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ก้าว
entertain
ตาม feel ไหม
ตาม feel
นัดพี่ก้าวก่อนนะ
เขาเรียกว่ายังไงนะ
ก็ เราก็ให้คำแนะนำกับน้องๆฮะเวลาซ้อมเต้น ไม่ต้องเป๊ะอะไรมาก แค่ปล่อยตาม feel ไปฮะ ให้ทุกคนสนุกสนานแล้วก็ enjoy กับโชว์เราก็พอ
ครับ
จริง
พี่ก้าวก็ไม่เคยเต้นถูกเลย
เฮ้ยว่าไป
ตึงไปหย่อนไปมัน
ก็บอกแล้ว พี่ไม่ผิดเพลงผิด
ก็ไม่ดี อ่าความบาซ่าน
อ่ะบอส
เป็นวันสุดท้ายก็จะขึ้นเวทีที่นี่แล้วเนาะ ด้ายแดง อันเนี้ยถือว่าเป็นซีรีส์แบบเปลี่ยนชีวิตเราเลย ของแต่ละคน
เอิ่มสำหรับฟุกอะฟุกคิดว่าใช่นะครับเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเอ่อการที่แฟนๆเขามาติดตามเราอย่างเงี้ยเขาก็ติดตามชอบจากตัวนิยายแล้วก็ชอบที่ตัวผลงานอะไรเงี้ยครับผมก็คิดว่ามันเป็นแบบผลงานอีกชิ้นหนึ่งที่เราอยากจะนำเสนอให้กับคนที่ยังไม่เคยได้ดูได้ได้ดูกันครับผม
ก็ก็ถ้าสำหรับตัวผมก็ถามว่าเปลี่ยนไหมเปลี่ยนครับเพราะด้วยความที่เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเหมือนกันที่ผมได้มารับบทแบบวายอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ทำให้แบบก็เปลี่ยนชีวิตไปเลยได้มาเจอกับเพื่อนๆได้แบบโอ๊ยเล่นซีรีส์วัยรุ่นนะครับผมอ่าก็ออกมาจากแบบบริษัทด้วยออกมาจากช่องด้วยนะครับคือสนุกครับสนุกเป็นผ่านถึงเวลาจะผ่านไปปีกว่าๆแล้วเราเราก็ยังอบอุ่นเหมือนเดิมใช่แฟนๆก็ให้การตอบรับที่ดีเหมือนเดิม อ่ะยังไงจ๊ะ
สองคนนี้สองคนนี้ก่อนเก้าเลยนะ
นะครับ
รู้เลยต้องพี่แซมรู้สึกว่าพี่แซม
บอสตันบอสตัน
นี่บอสตัน
ยังไงครับบอส
เอาอันเดียวได้ไหม
อ่ามาเดี๋ยวเดี๋ยวโยกไปให้อ่ะ
ก็
วางนะครับ
สำหรับผมนี่เปลี่ยนแน่นอนครับ เป็นซีรีส์เรื่องแรกด้วย แล้วก็
เดี๋ยวพี่ถือให้
ถือว่าเป็นบทบาทที่ค่อนข้างที่จะท้าทาย มีความกดดันหลาย ๆ อย่าง แล้วก็หลาย ๆ ด้านด้วย ก็ภูมิใจครับที่อ่าเป็นส่วนหนึ่งของด้ายแดง แล้วก็ภูมิใจที่ได้มีเพื่อน ๆ แล้วก็ที่น่ารักกับผมทุกคนครับผม
ขอบคุณครับ
เอออ้าวอ๋ออ๋อค่ะ <laughs> สำหรับหนูก็ถือว่ามาปลุกไฟในการทำเอ้ยยายมาปลุก
ไดโวไดโว
ปลุกไฟในการทำงานของหนูในด้านนี้อีกครั้งหนึ่งแบบว่าทำให้เราเหมือนอยากจะสู้ต่อกับมันไปแบบว่ามันจะไอ้พี่คะ <laughs> ทำให้เราอยากจะสู้ต่อไปค่ะแบบว่า แล้วก็มีเพื่อนๆแบบเห็นทุกๆคนแบบก้าวต่อไปได้เลยก็แบบเออ เราอยากจะสู้ต่อไปเพราะว่าเรื่องเนี้ยแบบมันผูกพันจริงๆ แล้วก็แบบรู้สึกว่า
เต็มที่
มันเต็มที่แล้วก็ได้ทำอะไรหลายๆอย่างที่แบบ
หน่วย
ใช่ใช่
จริงๆ
ได้ทำอะไรแบบเออที่เราแบบไม่ได้เคยได้ทำบ้างอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างเอ่ยที่แบบจริงๆแล้วซีรีส์เราอะจบไปตั้งนานแล้วแต่ว่าวันนี้แฟนๆยังมากันแบบอย่างเยอะมาก
ย้าย
ครับผมก็สำหรับส่วนตัวเออรู้สึกว่าปกติเรารู้สึกว่าผ่านไปหนึ่งปี แต่ว่าทุกคนก็ยังแบบมีทั้งแฟนคลับเดิมๆที่เขาก็ยังอยู่กับเรามานานตั้งแต่แรกก็มีแล้วก็มีแฟนคลับใหม่ๆเพิ่มในทุกๆวันเหมือนกันเออเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับยิ่งแบบช่วงที่ผ่านมามีการแบบได้อยู่บ้านกันนั่นนี่พักผ่อนกักตัวอะไรอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบมีเวลาในการที่ดูเพิ่มขึ้น ก็ช่วงนั้น engagement เราก็ขึ้นกันหมดนะรู้สึกปะแล้วก็คิดว่าทุกคนก็ยังให้การตอบรับที่ดีมากๆ แล้วก็คิดว่าเรื่องเนี้ยมีความพิเศษในตัวของซีรีส์เองเหมือนกันด้วยตัวแบบนิยายด้วยด้วยการแบบเขาเรียกว่า production ด้วยที่ออกมาแบบเป็นรู้สึกว่ามันเป็นซีรีส์วายที่น้ำดีมากๆครับผม
ครับอืม
มันขายตัวเองอยู่ในตัวอยู่แล้ว
อืม
ๆอ่ะคำถามสุดท้ายนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะบอกลาตัวละครของตัวเอง
ไม่เอา
เอาใครเริ่มเริ่มจาก
เริ่มเริ่มจากเริ่มจากมิกทายแล้วก็
อ่ะ ก่อนมาอ่าน้องมิกก่อนนะที่สอง
ดีนพามเก็บไว้ที่ท้ายสุด
ถ้าสำหรับมิกนะครับมิกก็ เอ่อดีใจที่ได้มารับบทเอ่อพี่ดอนก็คือ เรียกว่าก็เป็นจุดเปลี่ยนชีวิตพอสมควร ครับแล้วก็รู้สึกจริงๆรู้สึกผูกพันค่อนข้างผูกพันกับตัวละคร พอสมควรแล้วเพราะว่าทำการบ้านออกมาแล้วก็ได้ใช้ได้ใช้ character นี้ ในหลายๆ อิริยาบถเอ่อได้ทำความเข้าใจกับมันอะไรอย่างเงี้ยก็ แอบใจหายนิดนึงครับ <laughs> ครับผม
โอ้โอ้โอ้ ค่ะก็ดีใจเหมือนกันที่ได้มารับบทเดลนะคะ เพราะว่าทำให้ไปได้มาเจอทุกๆคน ก็ต้องบอกลาไหมอะ โอ้
บอกลาตัวละครไง
ก็ ถึงมันจะจบแต่ทุกคนก็สามารถย้อนดูได้นะคะ
จบยังไงให้ปัง
เออ
ไม่เดี๋ยวผมถืออันนี้ให้
ก็ บอกลาตัวละครเหรอ ก็ขอบคุณบทเฮวินครับผมที่แบบทำให้จากคนที่แบบไม่ค่อยพยายามทำอะไรอย่างเงี้ยได้แบบได้เริ่มพยายาม ได้เริ่มที่จะพยายามทำแบบให้ character เหมือนเฮวินมากที่สุด ถึงมันอาจจะไม่เหมือนอย่างที่แบบทุกคนคาดหวังไว้ แต่เราก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้ว ก็ขอบคุณเฮวินที่แบบ ทำให้แบบจุดไฟในตัวบุญขึ้นมาอีกครั้งให้แบบเราพยายามที่จะก้าวต่อในแบบวงการนี้นะครับผมขอบคุณครับ
ครับผมผมผมก็ขอบคุณน้องทีมนะครับผมที่ ทำให้ผมได้ลองอะไรใหม่ ๆ ทั้งในการแสดงการเล่นนู่นเล่นนี่อะไรเงี้ยคือเป็นถือว่าตัวละครตัวละครทีมเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่เขาเรียกว่า ปลุกความน่ารักลับๆของผมที่มี ใช่ไหมพาม
ใช่จ้าน้องทีม
ครับผมก็ขอบคุณตัวละครทีมมากๆนะครับผมที่ทำให้ผมมีวันนี้ครับ
ครับ ก็ ก็รู้สึกดีใจกับ บทพี่พึกนะครับ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ ก็ ขอให้พี่พึกอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนนะครับ ถ้าคิดถึงก็ เปิดดูด้ายแดงแล้วก็จะเจอทุกๆคนครับผม
ก็ขอบคุณน้องมะนาวนะคะ ก็จะอยู่ในใจเราตลอดไปไม่ใช่แค่ในใจ แล้วก็ตัวตนเราก็จะยังเอาเธอมาใส่ไว้ตลอดเพราะเราก็เสริมเราไปในเธอตลอดอยู่แล้ว เรารวมร่างกันแล้ว ตามนั้นมะนาว
ก็คือเล่นเป็นตัวเองเอาง่าย
ๆมาแซมอ่ะมา
เรารวมร่างกันที่น่ากลัวนะ
ก็ขอบคุณตัวละครกรนะครับ ที่ทำให้ผมได้เรียนรู้ วิธีการแสดงอ่ะหลาย ๆ อย่างที่จะนำไปต่อยอดในอนาคตได้ก็ถือว่าเป็นก้าวแรกของผมแล้วกัน ก็ขอบคุณมากนะครับ
สำหรับเอิร์ธนะครับก็ขอบคุณน้องอินมากๆนะครับก็หวังว่าทุกคนจะรักและก็ชอบน้องอินในฉบับของน้องเอิร์ธนะครับยังไงก็รักตัวละครนี้มากๆเพราะว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่มากๆสำหรับแบบ
อือฮึ
skill การแสดงต่างๆอย่างที่เคยพูดไปแล้วก็ หวังว่าจะชอบและก็รักยังไงฝากน้องอินไว้ด้วยนะครับขอบคุณน้องอินมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
มีปัญหากับผมเลยนะ
ก็คือ
อ่าสำหรับตัวผมนะครับรับบทดีนรัฐนนท์วงศ์เนตรนะครับผมก็ก็ต้องขอบคุณนะครับผมดีนที่ที่ทำให้การเล่นของผมเนี่ยเล่นการเล่นซีรีส์วายเรื่องแรกแล้วทำให้ผมแบบ คือเราเหมือนปรับทัศนคติไปเลยไปเลยตัวเลย แล้วก็ทำให้ เราได้เรียนรู้ background ของตัวละคร ซึ่งค่อนข้างหนักมาก แล้วก็หวังว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้มีความสุขเรียบร้อยแล้ว ก็ขอบอกลาเขาเลย แล้วก็ ยังไงขอฝากดีน ไว้ในโอ้โหอ้อมอกอ้อมใจ
ครับผม
<laughs> ใช้คำโบราณมาก
จริง
ก็ได้ดีนมาจากเมื่อกี้แต่ว่าก็ฝากเก็บความทรงจำของทุกตัวละครนะครับผมไว้ในใจของทุกคนตลอดไปถ้าคิดถึงก็สามารถเปิดชมย้อนหลังได้
อืม
เขาจะอยู่ในใจของพวกคุณเสมอครับ
ครับ
ครับ
ก็สำหรับฟุกฟุกก็อยากจะขอบคุณพามเช่นกันครับเพราะว่าทุกครั้งที่ฟุกไปเรียนการแสดงเนี่ยเขาจะบอกว่าเราไม่ได้มาเราไม่ได้มาเล่นเพื่อเราแสดงแต่เราคือเป็นตัวละครเรามาใช้ชีวิต
Yes.
เป็นอีกตัวละครหนึ่งดังนั้นฟุกรู้สึกว่าอยากขอบคุณตัวละครพามมากที่ทำให้เราอาจจะได้เห็นมุมมองชีวิตในหลายๆด้านที่เราอาจจะ ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้เจอในชีวิตจริงๆคือการได้มาเป็นตัวละครตัวพามเนี่ยมันทำให้ฟุกได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างในการใช้ชีวิตมากๆก็อยากจะขอบคุณมากๆที่เป็นเปรียบเสมือนครูที่ทำให้เราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วก็ทำให้เราเข้าใจโลกนี้มากขึ้นครับก็ขอบคุณแล้วก็ฝากตัวละครทุกๆตัวในเรื่องด้ายแดงด้วยครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากครั
บ
ขอบคุณคัรับ
บ